สาวขึ้นโรงพักแจ้งความโดนหลอกขายไม้ด่าง นางสาวสุนิสา รัตนพงศ์อายุ สิบเจ็ด ปี เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกอิสราวุธ นาคยา รองสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ด หลังจากสั่งซื้อต้นไม้ ต้นหูช้างด่างเหลือง ทางเฟซบุ๊กในราคาต้นละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ผ่านไปหนึ่งเดือนต้นหูช้างด่างเหลืองกลับกลายเป็นสีเขียว โดยนางสาวสุนิสา รัตนพงศ์ผู้เสียหายได้เล่าว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ตนอยู่ที่จังหวัดระยอง ได้เปิดดูเฟซบุ๊กอาจารย์น้ำเงินกาเต้น เห็นต้นหูช้างด่างเหลืองที่อยากได้ จึงได้สั่งซื้อต้นหูช้างด่างเหลืองในราคาต้นละ สองหมื่นห้าพัน บาท เมื่อมาส่งแล้วยังขอค่าส่งอีก สามร้อย บาท รวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท โดยได้โอนเงินผ่านไปยังบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีเศรษฐุชาตินุชมาศ และหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน ใบต้นหูช้างด่างเหลืองเริ่มเหี่ยว และผลัดใบขึ้นมาใหม่ แต่กลับกลายเป็นใบสีเขียวตามปกติ จึงได้แจ้งเจ้าของเฟซบุ๊กที่ขายให้ทราบ และแนะนำให้เอาใบมะขามโรยในกระถางที่ปลูก ตนได้ทำตามแล้ว แต่ต้นหูช้างก็ยังไม่ด่างเหมือนเดิม ยังเป็นสีเขียวอยู่ทั้งสามใบ จนหลายวันผ่านไปได้โทรศัพท์ไปอีกครั้ง พร้อมทั้งขอคืนต้นไม้ แต่ทางเจ้าของเฟซบุ๊กยืนยันว่าจะคืนให้เพียง สองหมื่นสองพัน บาท เท่านั้น เพราะทำให้เสียเวลาตนเองก็ยังงงอยู่เหมือนกัน และได้โทรศัพท์สอบถามอีกหลายรอบ แต่ไม่รับสายและก็หายเงียบไปเลย จึงได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกอิสราวุธนาคยา รองสารวัตรสอบสวนสภ.ปากเกร็ด ไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน จากการตกลงกันไว้ว่าจะคืนเงินเต็มจำนวนค่าต้นไม้ด่าง แต่ต่อมาผู้ขายจะคืนเพียง สองหมื่นสองพัน บาท โดยหักค่าเสียเวลาทำให้ผู้แจ้งได้รับความเสียหาย จึงต้องการจะขอคืนต้นไม้และรับเงินคืนเต็มจำนวน หากไม่ทำตามสัญญาก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งความตามความประสงค์ของผู้แจ้งไปแล้ว จึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ร้านเขาบอกว่าเขาอยู่นนทบุรีอะค่ะ
อืมอ๋อร้านอยู่แถวนู้น
อ๋อร้านดอกไม้เนี่ยอยู่แถวนนทบุรีเราก็
ค่ะ คนที่ขายอะค่ะ
เออเราก็เลยมาแจ้งที่ปากเกร็ดไว้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รับแจ้งไว้ให้แต่ตอนที่เราสั่งซื้อคือเราอยู่ที่ระยอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้นไม้นี่ไปส่งที่ไหนคะ
ลาดกระบังค่ะ
ไปส่งที่ลาดกระบังแล้วตอนนี้ติดต่อเขาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ โทรไปหลายสายแล้วค่ะ
อ้าวปิดเฟซไปแล้วเหรอ
โทรไปทั้งในเฟซทั้งเบอร์ก็ไม่มีคน เนี่ยค่ะก็คือโทรตั้งหลายสายแล้วอะค่ะ
โอ้ อันนี้ก็คือไม่รับสายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม อ่าพี่บอกอีกทีพี่ยังไง ติดต่อมาทางเชิญครับพี่
ค่ะถ้า ยังไงก็ติดต่อมานะคะยินดีที่จะคืนต้นไม้ค่ะอยากได้เงินคืนเหมือนกัน
อืม ติดต่อเบอร์พี่เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
หมายเลขอะไรครับ
เบอร์หนู ศูนย์แปดแปดศูนย์สามห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะ
อ่าให้พี่แจ้งมาแล้วส่งยังไง ส่งมาวันที่ยี่สิบแปดนะ
ที่สั่งทุกอย่าง
เขียว
ค่ะเขียว
และอันนี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่ก็เขียว
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็อยากจะคืนเขาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยคือทั้งหมดเนี้ยมันเขียวหมดแล้วพี่สาวเอาลงมาให้ที่ระยอง
อ๋อพี่สาวเอาจากลาดกระบังมาให้เราที่ระยอง
ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบเก้า แต่ที่เขานัดรับกันก็คือตอนคืนวันที่แปด
เราก็เจอวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่แล้วแล้วทีนี้เราติดต่อกลับ
ไม่คือวันที่ยี่สิบเก้ามันมันยังโอเคค่ะ เขียวเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยให้เอาใบมะขามมาลองโรยเขาก็บอกว่าเขาก็ control ไม่ได้
มันเขียวอ่ะ เออถ้ามันเหลืองมันตรงประเด็นนะมันก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
อ่า นี่มาแล้วมันเขียวเนี่ยเอ๊ะมันก็เหมือนกับหลอกลวงนะ
อ๋อ
ก็คือถึงไม่หลอกมันมันประกันอ่ะอันนี้ว่า มันไม่ตรงประเด็น
มันก็มันต้องตก
มันก็ต้องคืน ต้องคืน
เพราะตอนแรกที่ซื้อเขาบอกว่ายังไงนะพี่
อ่า ไอ้ที่ดูในแชทเขานะก็คือว่าเขาก็ประกันอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าว่าไม่
การันตีเลยว่างั้นอ่ะ
ก็คือเคลมอ่ะ เคลมได้
อืมอืมโอ้
อ่าประกัน
เราก็เห็นว่าความมั่นใจความเอ้ยเออ
อ่านี่มันมาแล้วมันไม่ใช่ มันก็ต้อง คืนอ่ะ มันไม่ใช่น้อยก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวหรอกเพิ่มมันก็ต้องอย่างนี้แหละก็ถือว่าต้องคืน แล้วติดต่อไม่ได้ก็เลยต้องวิ่งหาตำรวจ
ติดต่อมาได้มากี่วันแล้วครับพี่
วันนี้นะคะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งคุยเมื่อคืน
หน้าหน้าเฟซเขาใช่ไหมครับพี่
ว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถึงตำรวจเดี๋ยวไงก็ถึงตำรวจ
อืม ครับ อืมครับพี่ครับไปเรื่อยๆเลยพี่ไปเรื่อยๆเลยอ๋อ ก็พอเห็นแล้วมันก็ดูเฮ้ยมัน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 ใช่นะพี่นะ
และทีนี้พอมันขึ้นมาจริงๆคือมันไม่ใช่ด่างเหลือง
ตอนนี้เป็นไงพี่ติดต่อได้ไหม
มันเขียว
ไม่ได้เลยครับ
เราก็อยากจะคืน
แบบ
พอเราติดต่อที่จะคืนปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาจะ
เอาเอาเบอร์อื่นโทรไปก็
News ยี่สิบสี่ เดียวราชทิพย์ศรีรายงาน